ต้องบอกว่าเกมจบแต่แฟนๆ ยังไม่จบก็ว่าได้นะครับ หลังทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง ทุบไม่ยั้งเอาชนะทีมชาติสวีเดนไปแบบสะใจกองเชียร์ เก็บชัยชนะ2นัดรวดนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม A พร้อมกับการการันตีตั๋วเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งที่ 4 ในประวัติศาสตร์ท่ามกลางกระแสชื่นชมจากแฟนลูกยางทั้งประเทศถึงฟอร์มการเล่นที่หลายคนรอคอยอยากเห็นมาอย่างยาวนาน แม้กระทั่งชมพู่พรพรรณยังออกมาบอกเลยว่าเกมที่ชนะสวีเดนถือเป็นเกมที่น่าจะเล่นดีที่สุด นับตั้งแต่ VNL 2025 ที่ผ่านมาเลยทีเดียว ดีขนาดที่นักกีฬาทีมคู่แข่งอย่างอิซาเบลฮาร์กหัวเสาตัวเก่งทีมชาติสวีเดน และผู้ทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมถึง 25 แต้มในนัดล่าสุดกับสาวไทย ให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าทีมไทยเล่นได้ดีกว่ามาก และมีรูปแบบการบุกที่หลากหลายทำให้สวีเดนเตรียมตัวรับมือได้ยาก แม้จะพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ไทยเล่นได้ดี แฟนๆก็เหลือเชื่อ พวกเขาได้รับการสนับสนุนมากมายจากแฟนๆ เราก็รู้สึกถึงมัน แต่ไทยอาจจะมากกว่า มันสนุกมากที่ได้เล่นกับทีมไทย แต่วันนี้ไม่ใช่วันของเรา แม้ว่าจะผิดหวังแพ้ทีมสาวไทยแถมยังต้องตกรอบไปตามระเบียบทว่าตอนนี้อิซาเบลฮาร์กกลับกลายเป็นผู้เล่นที่แฟนๆกีฬาชาวไทยชื่นชอบเป็นอย่างมาก มี FC ชาวไทยเพิ่มขึ้นมากมายเลยทีเดียว ด้วยความสวยระดับนางเอกเลยก็ว่าได้นะครับ ไหนจะความเป็นกันเองกับแฟนๆ คำพูดคำจาที่ดูน่ารักอ่อนน้อม รวมไปถึงความเก่งที่บอกเลยว่าของจริงทำให้ตอนนี้เธอได้เข้าไปอยู่ในหัวใจของใครหลายคนเลยแหละครับ แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าผลการแข่งขันดังกล่าวยังไม่ถูกใจแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามซะอย่างนั้น เพราะหลังจากที่ทราบว่าทีมลูกยางสาวไทยทุบเอาชนะไป 3-0 เซต ชาวเน็ตเวียดนามก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่น อาทิเช่น กลุ่มของไทยถือว่าเป็นกลุ่มที่เบาที่สุดในบรรดาประเทศที่ผ่านเข้ารอบแล้ว ดีจังได้อยู่ในกลุ่มอ่อนเพื่อพยายามผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย และคงจะได้อันดับที่ 16 อย่างแน่นอน คอยดูนะในรอบต่อไปพวกเขาจะแพ้ 3-0 เซต ถ้าหากเวียดนามอยู่ในกลุ่มนี้ก็คงจะผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เช่นกัน สวีเดนเล่นด้วยห่วยแตกมาก เจอกับฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียก็คงจะแพ้ บอลแรกไม่ไหว เจอกับเวียดนามก็แพ้ พึ่งฮาร์กอยู่แค่คนเดียว ทุกครั้งที่ฮาร์กขึ้นตบทีมไทยก็ไม่สามารถป้องกันได้ ทำไมเวียดนามถึงไม่ได้อยู่ในกลุ่มแบบนี้บ้างนะ แต่ต้องไปเจอกับทั้งโปแลนด์และเยอรมนี สวีเดนน่าจะมีความใกล้เคียงกับเวียดนามเรา แต่เกมรับของพวกเขาเชื่องช้ามาก ทั้งนี้คอมเมนต์ที่เราเอามานำเสนอเป็นเพียงความคิดเห็นอีกมุมหนึ่งของชาวเน็ตเวียดนามเท่านั้น เพราะยังมีอีกเยอะที่แสดงความชื่นชมสาวไทยของเรา ยอมรับว่าไทยนั้นแข็งแกร่งจริงๆ และทีมตัวท็อประดับเอเชีย ล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามทีมอันดับที่ 22 ของโลก ซึ่งทัวร์นาเมนต์นี้ไม่มีเหงียนที่บิ๊กตะเวียนหรือตู้เย็น บีหลังตัวเก่งของทีม เนื่องจากเจ้าตัวประกาศถอนตัวไป เพราะไม่พอใจกฎของ FIVB มีคิวลงปะทะฝีมือกับทีมชาติเยอรมนี ทีมอันดับ 11 ของโลก หลังเกมแรกโชว์ฟอร์มเยี่ยมแม้จะแพ้โปแลนด์ทีมอันดับ 3 ของโลก แต่ก็ยังได้มา 1 เซต แต่ปรากฏว่ามาเกมนี้ทัพลูกยางสาวดาวทองพยายามสู้ได้ดี แต่สุดท้ายก็พ่ายไป 3 เซตรวด 18-25 17-25 และ 17-25 ส่งผลให้ทีมชาติเวียดนามลงสนาม 2 นัดแพ้รวดทั้ง 2 นัดอย่างไม่มีคะแนนรั้งอันดับสุดท้ายของตาราง ตกรอบแรกการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งแรกของพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว